สวัสดีครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ใน ปีนี้นะฮะก็ คิดว่านะจะทำ ซีรีส์สอนการเขียนเว็บนะฮะ สร้างเว็บไซต์นะครับด้วย Joomla นะฮะ ก็คงจะเป็นซีรีส์ นะฮะที่ ดูจริงจังนะผมก็จะมาสร้างเว็บตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ จนกระทั่ง ก็พยายามที่จะทำไปเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับผมก็ตั้งใจจะมาสอนนะครับซึ่งเวอร์ชั่นที่ผมจะใช้นะฮะต่อไปนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ จากคลิป ปีก่อนประมาณ ปีที่แล้วนะครับผมใช้เวอร์ชัน 2.5 นะฮะ ปีนี้นะครับก็จะใช้เป็นเวอร์ชัน 3.3 นะฮะซึ่งที่เขาจะมี ฟีเจอร์เพิ่มเข้ามานะครับเป็นที่น่าสนใจก็คือ Mobile Ready นะฮะก็คือ เรียกว่า responsive website นะครับ เมื่อถูกเปิดเว็บนี้นะฮะที่ถูกเขียนด้วย Joomla นะฮะ ก็จะอยู่ เมื่อถูกเขียนด้วย Joomla นะครับเว็บเมื่อถูกเปิดด้วยมือถือเนี่ยนะฮะก็จะเป็น ในหน้าต่างของ รูปแบบมือถือนะฮะไม่ใช่รูปแบบ ของเว็บ on เบราว์เซอร์บน PC นะครับ โอเคแล้วก็ตัว Virtual Server ที่ใช้นะครับก็จะเป็น Apache นะครับของ WAMP Server นะครับ โอเคก็เวอร์ชัน 3.3 ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดจากเว็บหลักได้เลยนะครับก็กดดาวน์โหลดไป โอเคคราวนี้ผมเริ่มกันเลยนะครับผมก็หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็แตกไฟล์ เช่นเคยนะครับสร้าง sub directory ขึ้นมานะครับในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า Joomla นะฮะ Copy มานะฮะ ผมก็ยังไม่เคยได้ลองสัมผัสเหมือนกันนะครับว่า ตัว เวอร์ชันนี้สามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับ การติดตั้ง ตัว Virtual Server นะฮะก็ผมก็ได้ทำลงไว้ในคลิป 2 ตัวนะฮะก็จะมี XAMPP นะครับ XAMPP นะครับกับ WAMP Server นะครับก็สามารถที่จะไป คลิกดูกันได้นะครับ เมื่อ ติดตั้ง ตัว เมื่อ Copy นะครับผม Copy ตัว Joomla นะครับเวอร์ชัน 3.3.6 นะครับ ลงมาใน WAMP Server แล้วผมก็ ไปที่ Virtual Server นะครับ Refresh 1 ครั้งนะครับ Localhost ก็จะขึ้น Your Project ขึ้นมานะฮะก็คลิกเข้าไป นะครับ เพื่อที่จะติดตั้งแต่ทีนี้ในที่นี้นะฮะตัว Virtual Server เขา อาจจะมีปัญหาอยู่นะฮะอาจจะเป็นบั๊กของลิงก์อยู่นะครับก็ไม่เป็นปัญหาใส่เข้าไปนะครับว่า localhost /joomla นะฮะ อันนี้ก็จะเข้าไปสู่หน้า installer นะฮะ ภาษาที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ เลือกภาษาไทยนะครับเพื่อที่จะเป็นอะไรที่ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายนะฮะ อันนี้ขอตั้งโจทย์ชื่อเว็บนะว่า นี่ผมจะทำเว็บ เกี่ยวกับ เอาเป็น คอมพิวเตอร์แล้วกันนะฮะ COMP คอมพิวเตอร์ IT ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ คำอธิบายเว็บก็ เว็บ ไซต์ IT อันดับหนึ่งเลย ประมาณนี้นะฮะยกตัวอย่างนะครับ อีเมล ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ ก็จะต้องเป็นอีเมลของ ผู้ที่สมัคร โดเมนนะฮะ ชื่อผู้เข้าใช้ก็ตั้งเอานะครับในที่นี้ผมขอเลือกเป็นแอดมินนะฮะ รหัสผ่าน นะครับ ออฟไลน์เว็บไซต์ ทำการออฟไลน์เว็บไซต์ไว้หลังจากการติดตั้งเสร็จ หลังจากนั้นค่อยไปเปิดออนไลน์ได้ ในที่นี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเว็บไซต์เรานะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ ไม่มีข้อมูลอะไรอยู่เลยนะฮะยังไม่พร้อมที่จะออนไลน์ก็เลือกใช่ไปนะฮะ ในที่นี้ผม ไม่มีปัญหานะจะเปิดจะปิดนะฮะก็ไม่มีผลอะไรนะครับยืนยันรหัสผ่านผู้ดูแล คลิกต่อไปนะครับ ในหน้าการสร้างฐานข้อมูลนะครับ ชนิดของฐานข้อมูลนะฮะจะมีด้วยกัน2แบบนะครับ MySQL MySQLi ซึ่งปัจจุบันผมคิดว่า MySQLi น่าจะมีประโยชน์มากขึ้นเพราะว่า ตัวนี้นะจะรองรับกับ PHP เวอร์ชัน4.1 ขึ้นไปแล้ว ตัว Joomla เวอร์ชันนี้ได้ถูกพัฒนาด้วย PHP ซึ่งผมก็ไม่ทราบนะว่าเดี๋ยวต้องไปดูหน้าหลักดีกว่า <coughs> น่าจะมีบอกไหม ว่าได้ถูกสร้างด้วย PHP เวอร์ชันไหน ต้อง ดูหน้า requirement เนี่ย นะฮะก็แน่นอนครับว่าได้ถูกสร้าง และให้ support กับตัวเวอร์ชัน PHP เวอร์ชัน 5.3.1 ขึ้นไปนะฮะ เพราะฉะนั้นใช้ MySQLi ก็ไม่มีปัญหาอะไร ตัว Web Server นะครับเป็น root นะครับ รหัสผ่าน ไม่มีชื่อฐานข้อมูลก็ ตั้งได้เลยนะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะเข้าไปดูที่ phpMyAdmin สักครู่นะฮะ รหัสผ่านไม่มีนะครับ ตัว Database ผมไม่ได้สร้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมา สร้างใน ตัวติดตั้งเลยนะครับว่าจะได้ไหมนะครับผมตั้งชื่อว่า 25นะฮะ jl underscore หากเคยติดตั้ง Joomla แล้วสำรองฐานข้อมูล รหัสผ่านไม่มีนะฮะลอง สร้างซิจะได้ไหม ตัวในหน้าของภาพรวมนะครับ จะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ข้อมูลตัวอย่างนะฮะ ในกรณีที่เราจะติดตั้งเพื่อการศึกษานะฮะเราก็สามารถที่จะใช้ ติ๊กนะฮะเลือกข้อมูลตัวอย่างได้ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเนี่ยเขาจะติดตั้งข้อมูลตัวอย่างให้เราเราสามารถศึกษาได้ว่าเราจะเขียนโมดูลยังไงออกแบบกราฟิกยังไงอะไรยังไงนะฮะในที่นี้ผมจะเขียนเว็บไซต์เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้น ผมจะไม่ติดตั้งอะไรเพิ่มเข้าไปนะครับ ตั้งค่าอีเมลนะฮะส่งข้อมูลอีเมลไปทางอีเมลที่เราได้ตั้งค่าตอนแรกนะฮะซึ่งในเซิร์ฟเวอร์จริงควรจะเลือกใช่นะฮะเพราะฉะนั้น ในที่นี้เป็นการจำลองผมไม่ส่งดีกว่าเพราะว่าเลือกส่งไปมันก็ ผมก็ไม่มีอีเมลนี้อยู่แล้วนะฮะ ชื่อเว็บไซต์เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคำอธิบายสามารถใส่ได้มากกว่านี้เนี่ยเพื่อเพิ่ม user ที่จะต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับไซต์เราอย่างเช่นเราขายคอมพิวเตอร์เราก็บอกว่าขายคอมพิวเตอร์ ราคาถูกอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็เช็คฐานข้อมูลอย่างอื่นนะฮะ ตรวจสอบก่อนการติดตั้งนะครับ เอาประมาณนี้นะฮะลองติดตั้งเลยแล้วกัน ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะฮะก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมลองไปดูใน phpMyAdmin นะครับผม refresh 1ครั้งนะฮะ จะสังเกตได้ว่าตัว Database ได้ถูก generate ขึ้นมาเองนะฮะโดยที่เราไม่ได้มา create นะฮะให้นะฮะ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ ดีขึ้นนะครับผม แค่ตอนนี้นะครับเรามีหน้าที่ ลบโฟลเดอร์ install นะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลบไป เรามาดูหน้าเว็บ ที่เราได้ เขียนดีกว่าที่เราได้สร้างมานะฮะซึ่ง มันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่เว็บไซต์ที่ถูกออฟไลน์ไว้นะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะบอกว่าขออภัยที่อยู่ในการปรับปรุงอะไรประมาณนี้แหละครับเราสามารถจะดีไซน์ในหน้านี้ได้อีกทีนึงครับนะ โอเคคราวนี้กลับไป แอดมินเลยนะฮะ ในหน้าของ การจัดการ ตัวเว็บไซต์นะครับ ก็จะอยู่ใน URL ที่ชื่อว่า joomla/administrator นะครับก็ใส่เข้าไป ตะกี้เรา ใส่ admin ใช่ไหมครับ user ผมเกือบจำไม่ได้เลย admin โอเค นี่คือหน้าของระบบ การจัดการนะครับเว็บไซต์แล้วก็เว็บไซต์ที่ ของเรานะครับที่ ได้ทำการ สร้างมาคราวนี้ผม ไหนซิผมลองมาเปิดเว็บไซต์ผมหน่อยสิผมอยากดูว่าเว็บไซต์หน้าตาของผมเป็นยังไง ต้องไปที่ไหนนะ หน้า Control Panel นะฮะ โอเค Control Panel Global Config ไปที่ Global Config นะครับผม โอเค ตอนนี้ site นะครับ ถูกเลือกว่า offline ไว้นะฮะ ตอบ no แล้วก็ save and close กลับไปดูซิ อันนี้คือเว็บที่ออนไลน์นะครับ ก็จะแบบโล่งๆเงี้ยครับ ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลย นะฮะ แล้วขอทดสอบระบบ responsive เว็บไซต์นิดนึงนะครับ เมื่อผมย่อไซต์นะฮะ จะเห็นได้ว่าในรูปแบบของ แท็บเล็ตนะก็จะถูกบีบออกมา ในรูปแบบของ PC นะฮะก็จะใหญ่แบบนี้ ในรูปแบบของ mobile ก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่นะแล้วก็ทันสมัยสำหรับยุคสมาร์ทโฟนเลยทีเดียวนะฮะ โอเคเว็บตอนนี้เว็บขาย เว็บคอมพิวเตอร์ไอทีของผมนะครับ ก็ ยังไม่พร้อมที่จะ ออนไลน์สู่โลกภายนอกนะครับ ก็ ทิ้งไว้สำหรับการติดตั้งในช่วงแรกเลยนะครับแล้วสำหรับใน part ที่ 2 นะครับ เราก็จะมา เริ่มปรับปรุงนะฮะเริ่มทำความคุ้นเคยกับระบบ Control Panel นะฮะ ในคราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ